สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำการ แกะทับทิม ทิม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 ใหญ่มาก ฝากเพื่อนซื้อเมื่อวาน ลูกนี้ประมาณ ห้าสิบกว่าโคน ห้าสิบกว่าโคนก็คิดเป็นเงินไทยก็ ตีไปเลย สองร้อยบาท ไม่ไม่ไม่ถึงสองร้อยบาทดีหรอก เพราะว่าค่าเงินมันขึ้นขึ้นลงลง อืมน่ากินดูดิ ใหญ่กว่าหน้าอีก เห็นเบลอบังหน้าได้เลยโอ้ยใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกดูดิ ใหญ่มากนี่ผ่าแล้วนะคะ ตอนไม่ผ่าก็ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้า เมื่อวานฝากเพื่อนซื้อทำงานอยู่ ก็ให้เพื่อนซื้อนี่ด้วยให้ดู หน้านี้ก็จะบอกว่า เอ่อ กินผลไม้ที่แบบว่า ราคาพอซื้อกินได้ ผลไม้อะไรที่แพงก็ซื้อกินนี่ส้ม หวานมากลูกใหญ่มากเลยทุกคนดูส้ม เมื่อวานให้เพื่อนซื้อส้มกับอันนี้ ก็ สองอย่างนี่ ร้อยโคนร้อยโคนก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบบาทเนาะตีเป็นสามจุดห้าศูนย์บางทีเงินขึ้นเงินลงนะตียากมาก ก็จะมาทำการแกะนะคะ อยากซื้อกลับไปเมืองไทยเนี่ย ทับทิมอะ เมืองไทยมีปะลูกใหญ่ขนาดเนี้ยใหญ่มากนะขอบอกนี่แหกมันมันกรีดมาแล้วมันก็แบบเท่านี้มันก็ มันก็ใหญ่อยู่อะ ลืมถ่ายตอนที่ยังไม่ได้กรีด ดูดิ ส้มก็กินส้มไปหนึ่งลูกหนึ่งปอกเปลือก ลูกหนึ่งอิ่มแล้วส้ม ทำการ ทำการปอกกันแล้วก็มาคุยกันนะคะ ปอกทับทิมนี่ต้องค่อยๆเพราะว่าน้ำมันกระเด็น ใส่กล่อง ถ้าไม่ปอกก็จะอยู่อย่างเงี้ยแบบดีมากค่ะแบบเม็ดดูดูเม็ดดิ ดูเม็ดมันก็ใหญ่อ่ะดูดิ ใหญ่มากอ่ะน่ากินไหม อืมหวาน อยากให้มีมาอีกอ่ะอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย จะซื้อกลับไปไทยเนาะ ใส่กระเป๋าไป เพราะว่าที่เมืองไทยมันจะมีลูกเล็กๆ ทับทิมเมืองนอก ใหญ่มาก เขาบอกใหญ่ใหญ่ดูดิ ซื้อไปสักกี่ลูกดี ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งนี่เกือบโลนะ ซื้อสิบลูกก็สิบกิโลนะ นะกระบอก ถือขึ้นเครื่องได้หรือเปล่า ถ้าเมืองไทยมีขายไม่ซื้อหรอก <coughs> ถ้าลูกมีขายลูกใหญ่ๆแบบนี้นะไม่ซื้อไปหรอก เพราะว่าไปซื้อเมืองไทยดีกว่า แพงก็ช่างมัน เราก็กินลูกเราก็พอแล้วนอกแบ่งกัน ผลไม้ที่แบบว่ากินดีเนี่ย ไปซื้อที่แบบร้านต่างชาติ <coughs> ร้านที่เป็นร้านของ คนสวีเดนอ่ะ ไม่มีลูกใหญ่ขนาดนี้ มีแบบว่าลูก ย่อมลงไปกลางลง ไม่ได้มีใหญ่ขนาดนี้ ตอนไม่แกะก็ไม่ค่อยมีคนกิน <laughs> ถ้าไม่ปอกก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่บางทีอยู่จนเน่า ต้องแกะใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แป๊บเดียวหมด แกะก็ต้องค่อยๆแกะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ มันจะแบบว่า อะไรอะ มันจะเป็นน้ำ ค่อยๆอ่ะใจเย็นๆ คนที่เขาอยากกินเขาถึงขี้เกียจแกะไง เพราะว่าถ้าแกะแรง น้ำมันก็แตกทิ่มไปแรงเนี่ยเนี่ยมันก็ติดน้ำมันก็แตก เราเลยไม่ค่อยชอบแกะเรานี่ชอบ เรานี่ชอบแกะ ถ้าใช้มีดทิ่มมันก็ น้ำมันก็ลูกเม็ดมันก็จะแตกเนาะเพราะปลายมีดมันแหลม แต่ถ้าเราใช้มือเราอย่างเงี้ย มือเรามันเป็น เนียนๆน้ำเยอะมากทุกที เห็นเขาขายที่เมืองไทยนะคนที่เขาแกะเก่ง แกะได้สวยแกะดีมาก มืออาชีพ เดี๋ยวไปซื้ออีก อยากเข้าเมืองแต่ไม่รู้ว่าคุณหลวงพาไปเปล่า อยากไปซื้อมาไว้ ถ้าแบบว่ามารุ่นดีๆอย่างเงี้ยเราสมควรไปซื้อมาเก็บแต่ถ้าแบบว่า มาแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันนะบางทีอะซื้อมาสองลูก มันเสียแต่ได้ตังค์เหมือนกันนะได้กินลูกเดียวอีกลูกนึงต้องทิ้งอ่ะ เหมือนเนื้อข้างในมันขึ้นรา เราจะไปเปลี่ยนเขาก็ไม่ได้นะเพราะว่าของมันอยู่ข้างใน พ่อค้าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือมันไม่ดี เราซื้อมาเราก็ต้องเผื่อใจไว้เลย แต่อันนี้แบบว่าดีมากดูดิแล้วแบบว่าเนื้อมันเป็นเปลือกมันเป็นสีแดงทั้งหมดอะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ อยากแบบเอาไปปลูก เนาะ เอามาเลยไปปลูกที่เมืองไทย มันเป็นต้นขึ้นมาถ้าไปปลูกที่เมืองไทยมันอาจจะกลายพันธุ์นะเป็นลูกเล็กก็ได้ ปลูกทับทิมนี่ดีนะ แต่หนามมันเยอะ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยเคยปลูกอยู่ต้นหนึ่ง เหลือนิดนึงแบบไม่มีนะมีแต่ หนามเยอะมากเลย เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ปลูกน้อยนาปลูกทับทิมปลูกต้นไม้ เป็นคนชอบ พอไม่อยู่ก็ คนที่เขาอยู่เขามันคงต้นมันใหญ่เขาก็เลยตัดทิ้งเสียดายอ่ะน่าจะแบบว่า ตัดครึ่งเดียว มันจะได้แตกตัดมันหมดเสียดาย กว่าจะปลูกมันโตเนาะ ตัดทิ้งอ่ะเสียดาย ถ้ามันตายเองก็ช่างมันเถอะนี่เขาไปตัดออก แกะ ยื่นเรื่องอ่ายื่นเรื่องทำไทยพาที่จะกลับเมืองไทยนะ แสดงว่าตอนนี้คนแบบทำเรื่องกลับกลับกันเยอะ ก็เลยช้าล่าช้า เขาก็บอกในนั้นว่าประมาณ สามถึงเจ็ดวันเราก็รอไป เพราะเราเดินทางวันที่ยี่สิบเจ็ด คงออกก่อนเลย แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจ ไปตรวจเอาใบรับรองแพทย์ เพื่อที่จะไปยื่นเวลาเข้าไทย ว่าเราไม่ได้มีเชื้อ โอ้ย จะไปเดินทางตอนนี้ลำบาก เพราะว่าเราต้องรักษาสุขภาพเราให้ดี เป็นอะไรขึ้นมามันจะไปไม่ได้ นี่แหละ ลำบาก ไม่เหมือนเมื่อก่อน อยากไปเมืองไทยซื้อตั๋วปุ๊บไปปั๊บ ไปยากลำบากแม่นาก็เลยไปหลายเดือนหน่อย แม่นาก็เลยบอกกับ หัวหน้าที่ทำงานเขียนไปบอกว่าฉันจะกลับเมืองไทยนะ ว่าถ้าเกิดอ่าไม่ได้บอกว่ากลับกี่เดือน ถ้าฉันกลับมา สวีเดนแล้วฉันก็จะโทรถามนะ จะโทรบอกว่าเออฉันกลับมาแล้ว แล้วก็มีงานให้ฉันทำไหมอะไร กะว่าจะไปหลายๆเดือนหน่อยจะไปทำธุระ มีธุระอะไรต้องทำมากมายเลย เดือนหนึ่งมันไม่พอเดือนหนึ่งก็จะพา สามี พาคุณหลวงเที่ยวก่อน เขาจะได้แบบว่าเออไปพักผ่อนเนาะพาเขาเที่ยวก่อนถ้าเราไม่พาเขาเที่ยวใครจะพาเขาเที่ยวล่ะ ครั้งเขาก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าเนาะแกก็ดีอย่างนึงว่า ไปไทยทีไรเราก็ไปทำแต่ธุระของเรา ตัวเขาเองก็นอนรออยู่โรงแรมนั่งสารไม่ค่อยได้พาไปไหนนะไปไม่คุ้มก็เลยว่าสงสาร เดือนทั้งเดือนก็เลย วางแผนว่าจะพาไปนู่นจะพาไปนี่จะพาไปนั่นเดือนหนึ่งอะจนเขากลับมาแหละเราถึงทำธุระของเรา พาเขาเที่ยวก่อน เขาก็ได้เที่ยวกลับมาเขาก็ได้มีแรงทำงาน หาตังค์ หาตังค์แบ่งให้เราใช้หาตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าค่าภายในบ้านนี่แหละเพราะว่ามันแพง ไปเที่ยวเมืองไทยก็ไม่ได้มีตังค์อะไรไปเที่ยวนะ อ่าไม่ได้ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากมายไปเที่ยวหรอกมี เงินเดือนออกมาก็แทบไม่เหลือก็ ยืมบัตรเครดิตเที่ยวนั่นแหละแต่เข้าใจนะว่ารวยไปเที่ยวไม่ไม่เลยค่ะ คนเมืองไทยรวยกว่าเราอีก เรานี่ ไปเที่ยวเราก็ต้องคำนึงละเออ โรงแรมก็ต้องเช่าเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ แม่นาถึงว่าอยากมีบ้านที่เมืองไทยจะได้ปลูกแล้วก็อยู่ตอนที่เรากลับไปพักผ่อนอย่างเงี้ย ทำกับข้าวกับข้าวกินพักผ่อนอยู่บ้านอยู่ช่อง อย่างเงี้ยชอบชีวิตแบบนี้ไม่ชอบแบบว่าอยู่โรงแรมหรูหราหมาเห่ายังไม่ค่อยชอบ แล้วก็ดีใจจะได้กลับเมืองไทยแต่ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าอะไรเลยนะ ยังไม่ได้เก็บเลยก็เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บ ชุด เสื้อกันหนาวเสื้อผ้ากันหนาวที่เดี๋ยวว่าแม่นาตั้งใจว่าจะไป บริจาคให้พวก ชาวเขาชาวดอยที่เขาไม่มีอ่ะ จะไปให้เขาเพราะว่าเสื้อผ้ากันหนาว ที่เราใส่ไม่ได้ยังดีอยู่เลยนะ มันเสียดายอ่ะ บางส่วน แม่นาก็บริจาคไปใส่กล่องจะมีกล่องหน้าห้าง ก็ไปใส่กล่องใส่ตู้นะ ใหญ่ๆเขาก็จะเอาไปบริจาคตาม ประเทศต่างๆที่เขาไม่มีนั่น เราก็แบ่งกันไปแต่แม่นากลับไทยก็จะหิ้วไปด้วยไม่รู้จะเอาไปได้กี่ตัวเพราะว่าเสื้อกันหนาวหนาๆมันก็น้ำหนักมันก็เยอะ อยากอยากเอาไปบริจาคเพราะว่าถ้าเราไปซื้อที่เมืองไทยอ่ะ มันหนึ่ง อ่า มันไม่มันไม่หนามันมันไม่กันหนาวที่นี่มันเป็นอ่าประเทศที่หนาวเนาะเสื้อผ้าที่เราซื้ออ่ะมันก็ราคามันก็สูง แต่มันก็ ใช้ได้นานแต่เราตัวใหญ่ขึ้น เสื้อผ้ามันก็ไซส์เล็กลงเงี้ยเราก็เลยเออว่าเสียดาย เอาไปแบ่งปันให้คนอื่นเขา ที่เขาไม่ไม่มีอ่ะให้เขาใช้ดีกว่าแล้วมันก็อยู่ได้หลายหลายหลายปีเลยอ่ะ ถ้าเสื้อผ้าแบบว่ายี่ห้อไม่ค่อยดีอ่ะมันอยู่ไม่นาน มันมันมันตะเข็บมันแตกมากอะไรมากอะไรบ้างเนี้ยซิปมันรูดไม่ขึ้นมากอะไรเงี้ยแต่เสื้อผ้าที่เราซื้อมาคือมัน มันราคาสูงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแม่นางก็จะขอแกะให้เสร็จนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวใครจะเบื่อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าไม่มีคลิปถ้าไม่มีคลิปที่นี่ก็เดี๋ยวอาจจะแบบไปโผล่ถ่ายคลิปที่เมืองไทยเลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะมีความสุขทุกคนนะคะ